อันนี้งานภายในนะครับเดี๋ยวจูนข้างนอก
I fell in love with you watching Casablanca.
ระยะนั่งฟัง
Back row of the drive-in show in flickering light.
ตู้ตัวนี้เสียงดีมากเลยเสียงกลาง
Palms and cooks beneath the stars
ของลูกค้านะครับ
became champagne and caviars.
มิเตอร์ ซาว
Making love on a long hot summer night.
พอร์ตหลัง งานภายในต้องแบบนี้ครับ ออกแบบได้ดี อันนี้ sub ของเราบีพัท
Fell in love with me, watching Casablanca. Holding hands near the pebble fence in Rick's candlelit cafe. Hiding in the shadows from the spies. Moroccan moonlight in your eyes, mon Chevrolet. Oh, a kiss, a silver kiss in Casablanca. Kiss, a silver kiss.
สวัสดีครับเฮียรอแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ใช้ซาวของบุญเลิศนะครับ
Please come back to me in Casablanca.
นี่ดู phase phase ตอนเปิดรวมนะครับ ที่ตรงนี้ที่หายเนี่ย เพราะว่าเป็น pot ข้างหลัง mid low มันจึงยังไม่เติม จริงๆมันมีมานะครับเนี่ย นี่ ต้องอยู่ภายในยกเข้าใน เมื่อกี้ผมวัดข้างในให้แล้วล่ะ
I listen broken hearts in Casablanca.
อันนี้รวม เนี่ยเส้นนี้รวม นี่ phase เปิดรวม ดู phase เป็นหลัก ขอตัวนี้
So I don't know.
ลูกค้าเอามาให้ทำ preset ครับวันนี้ลูกค้าได้นำตู้เข้ามาเข้ามาเทียบจูนระบบกับ sub นะครับ sub ชุดนี้ ใส่กระชับชุดนี้ อ๋อไม่ใช่สินู่นนู่นอยู่นู่นบีพันบีพันแล้วก็มี cross มาด้วยตัวหนึ่งเอามาทำ preset ให้เข้ากันทั้งระบบนะครับ มาทำระบบอ่าวันนี้เราวัดความถี่เรียบร้อย พร้อมที่จะทำ preset สวัสดีครับเฮียขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมทำ preset ให้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งมาจูนระบบกันครับ